12 กุมภาพันธ์ 2566 เดลินิวออนไลน์ลงข่าวพระรูปหนึ่งกำลังยืนถ่ายบัตรประชาชนพระท่านนี้เป็นชาวต่างชาติ หน้าตาฝรั่งมาก ท่านเป็นใครท่านบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างไรถึงได้รับโปรดเกล้าสัญชาติไทย วันนี้มาดูกันพระองค์ที่ว่านี้ท่านเป็นพระฝรั่งชาวต่างชาตินามของท่านคือพระอาจารย์ชยสาโร หรือท่านพระธรรมพัชรยานิมุนีวิทย์ชอนชยสาโร ท่านเป็นพระชาวอังกฤษ และท่านพำนักที่ที่พนักสงฆ์บ้านไร่ทอศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ประวัติของท่านโดยสังเขปเล่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2501 ท่านพระอาจารย์ชยสาโรหรือท่านชอนชิเวอร์ตันเกิดที่ประเทศอังกฤษ เมื่อยังเล็กท่านมีสุขภาพ ไม่ดีมีอาการหอบหืด จึงต้องหยุดการเรียนบ่อย การศึกษาที่ท่านได้มาก็คือการศึกษาด้วยตนเองแต่ด้วยความมองเป็นคนที่ช่างคิด ช่างค้นคว้าจึงมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมจนบิดามีความหวังให้เข้าสอบชิงทุน เพื่อเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในประเทศอังกฤษ สิ่งที่ท่านสนใจอะไรคือสิ่งสูงสุดที่เราจะได้จากการเป็นมนุษย์ อะไรคือความจริงสากลที่ไม่ขึ้นอยู่กับสมมติของแต่ละสังคม ทำไมคนเราอยากจะอยู่อย่างเป็นมิตรแต่กลับรบราฆ่าฟันกันอยู่เรื่อยไป ท่านศึกษามาเรื่อยๆจนกระทั่งมาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าสัจความจริงที่ท่านแสวงหารวมอยู่ที่นี่ ท่านจึงสนใจฝึกจิตศึกษาเพิ่มเติมตั้งแต่วัยรุ่น ในปีพ.ศ. 2521 ที่วิหารแฮมสเตด ประเทศอังกฤษท่านหนอได้พบกับพระรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์ชาวต่างชาติรูปแรกของหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานี ท่านพระอาจารย์ท่านได้ถือเพศ เป็นอนาคาริก ปะขาว อยู่กับท่านอาจารย์สุเมโธ เป็นเวลา1 พรรษาแล้ว เดินทางมายังประเทศไทย ปี 2522 ท่านบรรพชาเป็นสามเณรแม้ว่าท่านจะได้ปฏิบัติที่มาบ้างเมื่ออยู่กับพระอาจารย์สุเมโธมาแล้วก็ตาม แต่หลวงพ่อชาก็ยังไม่บวชให้ท่านรับการฝึกฝนเคี่ยวเข็ญด้วยอุบายต่างๆ จากหลวงพ่อชาท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลวงพ่อชาถามว่าอยากบวชไหม หากบอกว่าอยากท่านก็จะตอบว่ายังไม่ให้บวชจนกว่าจะตอบว่า แล้วแต่หลวงพ่อ ท่านจึงได้บวชเมื่อพุทธศักราช 2523 เหตุใดท่านถึงเลือกบวชแบบพระป่า ท่านมีความตั้งใจต้องการจะทุ่มเทกายถวายชีวิต ให้กับพระพุทธศาสนาเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานและที่ชอบฝ่ายเถรวาท เพราะถูกจริต ตรงไปตรงมา ไม่มีพิธีรีตองมากมาย เข้ามาเกี่ยวข้องแต่เข้ามาเกี่ยวกับกายกับใจกับทุกการที่จะอยู่กับป่ากับธรรมชาติอย่างที่สาวกพระพุทธเจ้าเคยปฏิบัติในสมัยพุทธกาล เหตุใดท่านมาอยู่ที่นี่ ท่านได้ตั้งใจว่าจะอยู่ที่วัดหนองป่าพง ให้ครบ5 ปีเพื่อศึกษาปฏิบัติธรรม เมื่อมาพบหลวงพ่อชาท่านก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทาและความเป็นครูที่มีทั้งเมตตาและปัญญาในการสอนอย่างลึกซึ้ง ซึ่งการดำเนินบอลเส้นทางสายนี้ทำให้ท่านก้าวหน้าในทางธรรมอย่างดี เหตุใดถึงงอได้รับโปรดเกล้าสัญชาติไทย ท่านเป็นพระภิกษุที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยแตกฉานในพระธรรมคำสอนมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะ ทั้งในประเทศไทยและนานาชาติ จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 12 แห่งพรบสัญชาติ พุทธศักราช 2508 ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระราชพัชรมานิตพระชอนชิเวอร์ตันชยสาโรแปลงสัญชาติเป็นไทยเป็นกรณีพิเศษทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม 2563 จากประวัติของท่านพระอาจารย์ชยสาโรข้างต้นจะเห็นว่า ท่านเป็นพระที่ทำคุณประโยชน์ เป็นพิเศษ ต่อประเทศไทย และพระพุทธศาสนาอย่างมหาศาลอย่างอเนกอนันต์สมควรค่าแก่การกราบไหว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง เอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะฝากรบกวนกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะสนใจเตาย่างและ เครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร 0992863083 หรือ 0886098883 แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะ